โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงจังหวัดศรีสะเกษอำเภออุทุมพรพิสัย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านให้เป็นแผนหลักในการขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูงโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในระดับพื้นที่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนและสถาบันการเงิน ในการดำเนินงานขับเคลื่อนระดับพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดเป้าหมายอำเภอละ1หมู่บ้าน วันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษได้เข้าร่วมชี้แจงแนวทางดำเนินงานโครงการและแจ้งหลักเกณฑ์การคัดเลือกหมู่บ้านสินค้าเกษตรและอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เกษตรมูลค่าสูง ให้กับเกษตรอำเภอ 22 แห่ง จังหวัดศรีสะเกษได้คัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมายพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัยได้แก่บ้านโคกหมู่ที่ 2 ตำบลโคกจานชนิดสินค้าที่คัดเลือกได้แก่ข้าว บ้านโคกตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษมีประชากร 415 รายและประกอบอาชีพเกษตรกร 118 ครัวเรือน78%บนพื้นที่การเกษตรโดยประมาณ 1,170 ไร่ส่วนใหญ่ทำการเกษตรคือปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์และประสบปัญหาด้านการเกษตรเช่นราคาผลผลิตตกต่ำต้นทุนการผลิตสูงต้องการแปรรูปข้าวเพื่อเพิ่มมูลค่า จึงได้จัดทำโครงการยกระดับการแปรรูปข้าวอินทรีย์วิถีโคกจานกิจกรรมอบรมแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวน้ำข้าวกล้องงอกผงชงข้าวจกสบู่สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์สำหรับการแปรรูปพัฒนาบรรจุภัณฑ์ประชาสัมพันธ์และออกแบบพัฒนาเว็บไซต์โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาความรู้ทักษะในการแปรรูปและเพื่อมูลค่าให้ผลผลิตการเกษตรสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่ม ทั้งนี้การจัดทำโครงการกิจกรรมดังกล่าวจะถูกบรรจุในแผนพัฒนาหมู่บ้านแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดแผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดเพื่อให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมบูรณาการดำเนินการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านต่อไป